ขอน้อมน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสถวายความเคารพ พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญ ในอริยธรรม จงมาเกิดมี แก่ เหล่าเนคขมะ จารินีอุบาสกอุบาสิกา ตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกัน ในการทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้ ซึ่งก็เป็นวันพระใหญ่ ตรงกับวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเก้าปีขาน วันศุกร์ที่ สิบสองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ ตรงกับวัน แม่แห่งชาติ วันคล้าย วันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระนางเจ้าสิริกิติ์ในรัชกาลที่เก้าพระพันปีหลวง ซึ่งก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดี ในสองเหตุการณ์พิเศษ มาบรรจบคบกันพอดี เราทั้งหลายก็ได้ มา ให้ทาน สมาทานศีล เพื่อที่จะให้เกิดบุญเกิดกุศลคุณงามความดี แก่ตนเอง และก็ได้ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล เป็นเมตตาให้กับ พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวง ถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ซึ่งเราทั้งหลาย ก็ ทำอยู่เป็นประจำในการ แผ่บุญแผ่กุศลแผ่เมตตาบารมีต่างๆที่เราได้กระทำ ด้วยจิตใจ อันบริสุทธิ์ด้วยสิ่งที่ดีงาม ด้วย การดำเนินชีวิต ที่ถูกตรงถูกต้อง อันนี้เราได้ มาให้ทาน สำหรับทานนั้น ได้ชื่อว่า ความหมายก็คือการให้การสละ การให้ทานก็มีทั้งส่วนที่เป็นวัตถุทาน อภัยทานและธรรมทาน อันดับแรกก็ต้องมีจิตคิดจะให้ หรือเรียกว่ามีเจตนา เจตจำนงความจงใจ เกิดจากการตั้งใจดี ตั้งแต่บ้าน เขาเรียกว่าเจตนาที่จะให้ แล้วเราก็มีวัตถุ วัตถุคือสิ่งของที่จะให้ แล้วเราก็ได้ให้ อันนี้เป็น เรียกว่าการให้ทาน ที่เป็นอามิสทาน การให้อภัยทานก็เป็นทาน การให้ธรรมทาน ก็เป็นทาน ที่ สำคัญและก็เป็นทานที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสรรเสริญและก็ยกย่อง ซึ่งวันนี้เราก็มาทั้งให้ในส่วนของ อามิสทาน คือวัตถุเข้าของ ให้อภัยทาน ก็คือให้ความไม่มีโทษมีภัยให้ความปลอดภัยแก่ชีวิตของผู้อื่น ให้ธรรมทานก็คือเรามา ปฏิบัติจิตของตนเอง ให้จิตนั้นเกิดกุศลเป็นทานกุศลก็เรียกว่าให้ธรรมทาน ส่วนในส่วนทั้งสามประการ ก็ถือว่าเป็นการครบ การให้ทานที่ดีก็ต้องวางจิต ที่ประกอบไปด้วยอโลภะอโทสะปัญญา คือให้มีเจตสิก เจตสิกก็คือสิ่งที่เกิดร่วมกับจิต ไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น เขาเรียกว่าสละ สละสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นโลภะโทสะโมหะ ให้เกิดร่วมกับจิตจึงให้ทาน ทานนั้นจึง ได้ชื่อว่าเป็นทานที่เป็นกุศล เขาจึงบอกว่า ผู้ที่ขอบ่อยๆย่อมเป็นที่รังเกียจ ของผู้อื่นชั้นใดผู้ที่ให้ ก็ย่อมเป็นที่รักของผู้อื่นชั้นนั้น ด้วยเหตุนี้เราท่านทั้งหลาย จึง ควรที่จะหยิบยื่น ผูกน้ำใจผู้อื่นไว้ด้วยการให้ทาน หรือด้วยการสละความตระหนี่หวงแหน อยู่เป็นประจำ อยู่เป็นประจำจิต ความหวงแหนความตระหนี่มันเกิดขึ้นมา พร้อมกับจิตดวงนี้แหละที่มัน ไม่ได้มนสิการ ไม่ได้คิดในอุบายที่แยบคายให้ถูกต้องจิตมันก็ มีการหวงแหนเราก็สละด้วยการหยิบยื่น ของให้กับผู้อื่น ก็นับว่า เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่งถ้าเรารู้จัก รู้จักคำว่าให้ เมื่อเราได้ให้ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อๆไป มันก็จะเป็นการที่จะไม่ยาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงสอนให้เรานั้น ให้ทาน ให้ทานด้วยทานที่เป็นกุศล และก็ทรัพย์ที่เราหามาได้นั้น พระองค์บอกว่า ให้เรา ใช้ทรัพย์เหล่านี้ ที่เราหามาได้ เพื่อที่จะเกื้อกูล เพื่อที่จะให้เกื้อกูลบุคคลอื่น ก็อยู่ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตอาทิยสูตร สูตรที่บอกว่า เมื่อเรา หาทรัพย์มาได้เราควรบริหารทรัพย์นั้นอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดเป็นบุญญาราศี เป็นบุญติดตัวเรา เป็นบุพเพกตปุญญาตาให้เกิดบุญ ให้มีบุญไว้ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี พระองค์ก็เลยบอกว่าให้ใช้ทรัพย์ที่หามาได้โดยสุจริตชอบธรรม บำรุงเลี้ยงมารดาบิดา บุตรภรรยาและบ่าวไพร่ให้มีความสุข ไม่อดอยาก หามาเลี้ยง พ่อแม่ พ่อแม่เนี่ยเป็นทักขิไณยบุคคล เป็นบุคคลที่ควรที่จะให้ เป็นบุคคลที่ควรจะให้คุณ ของพ่อแม่ เปรียบเหมือนกับ เท่ากับบุคคลที่ควรจะให้เหมือนกับพระอรหันต์ เราเป็นลูกเราก็ควรที่จะหยิบยื่นสิ่งของ ให้กับพ่อแม่ อันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติ หลายๆคนก็ได้แสดงออก ซึ่งความรัก ความกตัญญู คือรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนคุณ เมื่อเรารู้คุณ เราก็ต้องตอบแทนคุณให้มีทั้งกตัญญูกตเวที จึงจะได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ดีเป็นลูกที่ดี ที่จริงวันแม่ก็มีทุกวันนั่นแหละ วันแม่ไม่ได้มีวันเดียวแต่วันนี้เป็นพิเศษ เพื่อให้ คนทั้งหลายได้ระลึกถึงคุณงามความดีแล้วก็แสดงออก แสดงออกทางกายแสดงออกทางใจแสดงออกทาง โลกออนไลน์โซเชียลต่างๆก็เป็นการดี แล้วฉะนั้นเราก็ต้องมี มีพ่อมีแม่ทุกวัน ท่านเลี้ยงเรามาเราก็ต้องเลี้ยงท่านตอบ ช่วย หาช่วยกิจการงานของท่าน รักษาวงตระกูลให้ดี ทำตัวดีเหมาะสมที่จะได้รับ มรดก และท่านตายไปก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลอันนี้เป็นหน้าที่ หน้าที่ของลูกที่จะพึงกระทำ ต่อพ่อต่อพ่อต่อแม่ ต่อผู้มีพระคุณ เราให้ อามิส ให้สิ่งของก็เป็นการดี แต่ถ้าจะดีกว่านั้นเราก็ให้ ส่วนที่เป็นการปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม ในการ เลี้ยงดูปูเสือพ่อแม่ก็คือไม่ให้ สิ่งที่ไม่ดี เมื่อเราเลี้ยงดูพ่อแม่ ไม่ให้ความโกรธมันเกิดขึ้นความโลภความหลง มันเกิดขึ้นในระหว่างที่เรา เลี้ยงดูพ่อแม่ เรียกว่าเราได้ธรรมะได้ทั้งส่วนที่เป็นอามิสแล้วก็ได้ทั้งส่วนที่เป็นธรรมะในจิตในใจ เป็นการพัฒนาตนเป็นการเป็นมงคลเป็นมงคล อันดีงามหนึ่งใน มงคล สามสิบแปดประการก็คือความกตัญญูรู้คุณเลี้ยงดูพ่อแม่ เป็นมงคลใครไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ บุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็น บุคคลที่ไม่มีมงคล เรียกว่าอวมงคล บุคคลที่เสื่อมจากมงคล คนที่เลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ย เขา ไม่มีวันที่จะ ตกต่ำมีแต่ความเจริญอย่างเดียว ใช้ทรัพย์ที่หามาได้โดยสุจริตธรรมชอบธรรมเลี้ยงดูมิตรสหาย อันนี้เลี้ยงดูมิตรสหายให้อิ่มน้ำสำราญ ตามกำลังตามสติตามความสามารถที่เราจะเลี้ยงได้ ใช้ทรัพย์ที่หามาได้โดยสุจริตชอบธรรม ป้องกันอันตราย อันเกิดจากไฟจากน้ำจากพระราชาโจร หรือว่าทายาท ผู้ไม่เป็นที่รักเนี่ยเพื่อให้ตนปลอดภัย จากสิ่งเหล่านี้ เสียภาษีอากร ตามที่ทางรัฐเขา กำหนดไว้เราก็ เสียอย่างนั้นเพื่อป้องกันป้องกันพระราชาป้องกันภัยต่างๆป้องกันน้ำ ใช้ทรัพย์เหล่านี้ที่เราหามาได้โดยสุจริตชอบธรรม ใช้ทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมทำพี พลีก็คือการบูชา เป็นการบูชา บูชาก็คือบำรุงญาติ เรียกว่าญาติพี อติถิพีต้อนรับแขกบุพเพตพี ทำบุญอุทิศให้ ราชพีบำรุงราชการ และเทวตาพีก็คือทำบุญและอุทิศให้แก่เทวดา เมื่อเราทำบุญอุทิศให้แก่เทวดาเนี่ยเทวดาย่อมคุ้มครองรักษาผู้นั้นด้วยคิดว่า คนเหล่านี้แม้ไม่ได้เป็นญาติของเรา แต่ก็ให้ส่วนบุญแก่เราเราควรอนุเคราะห์ ตามสมควร เนี่ยการทำบุญอุทิศให้แก่เทวดาก็มี เรียกว่าเทวดา เทวตาพี ก็คือเรานิมนต์พระคุณเจ้าไป เราก็ถวายทานนี่แหละแล้วก็อุทิศให้กับเทวดา ที่อยู่ใน บ้านของเราที่ปกครองดูแล ที่เขาดูแลใน ในบริเวณบ้านของเราในแอเรียเหล่านั้นเนี่ย เมื่อเราให้ส่วนเหล่านี้เขาก็จะ คิดว่าเราไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องแต่ก็กลับได้บุญได้กุศล กับบุคคลนี้เขาก็จะปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือบุพเพตพีทำบุญอุทิศ ทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไป บางคน บางคน มาทำบุญเนี่ย กับพระเนาะก็เอา เอา รถของเล่นบ้าง เอาอะไรที่ไม่ใช่ สิ่งที่พระเขา สามารถที่จะ ทำเอามาทำประโยชน์ได้หรือว่ามาใช้สอยได้ บางคนก็ถวายอะไร ผ้าผ้าสิ้นผ้านุ่ง ที่ที่เป็นของโยม บางคนก็ถวายเสื่อหมากกะแลงอะไรสิ ถวาย อะไรที่เกี่ยวกับ ถ้าเกิด ญาติของเราตายไปชอบอะไรเราก็มาถวายตัวนั้น มีมีคนคนหนึ่ง มีเด็กน้อย เด็กซึ่งเป็นอมนุษย์เนี่ยไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันแล้วก็บอกเลข บอกเลขก็เลยถูกเลขกันทั้งบ้านทีนี้ก็เอาเอารถเนี่ย รถของเล่นที่เป็นของเด็กๆนะ นี่อาตมาเห็นอยู่ใน อาสน์สงฆ์เราก็มี อาตมาเก็บออก มีรถของเล่น ก็มาถวายพระ ก็ทำบุญ เอาว่าอุทิศให้กับ ให้กับนี่แหละเด็กน้อยหรือว่ากุมารทองเขาเรียกนะกุมารทอง เพื่อที่จะให้เขาได้ส่วนแห่งบุญ เพื่อที่จะเด็กเด็กน้อยเนี่ย ที่เป็นอมนุษย์จะได้เอาไปเล่น เขาจะได้ไหมโยมเขาจะได้ ส่วนบุญเหล่านี้ไหม เขาสิได้บ่ไม่ออก เด็กน้อยสิได้บ่ สิได้รถไปเล่นอยู่บ่ ที่ ไม่ได้เนาะ ได้บ่ บ่ได้ ที่จริงเนี่ย เราก็ต้องดู ดูว่าพระ ท่าน ใช้สอยอะไรท่านมีบริขารอะไร มีบาตรมีขาบาตรมีจีวรมีสบง มีย่าม มีอะไรที่เราเราก็ดูดูว่า ท่าน ใช้สอยอะไรที่เหมาะแก่สมณะ เราก็เอาอันนั้นแหละมาถวายแล้วก็อุทิศ ถ้าเราเอาสิ่งที่ท่านไม่ได้ใช้มา ถวายท่านก็ไม่ได้ใช้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ของที่ ไม่ใช่ว่าถวายรถมันก็จะกลายเป็นรถ อยากให้เด็กเล่นรถก็มาถวายของเล่นเด็ก ถวายรถอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะ ไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราถวายข้าวถวายข้าวถวายน้ำชื่อว่า ให้อะไรให้กำลัง ให้กำลังแก่ ภิกษุสงฆ์ให้ผิวพรรณให้กำลังให้ได้ประพฤติปฏิบัติ เราก็อุทิศไปให้กับเปตพีผู้ที่ล่วงลับไปนะ เขาอนุโมทนา มันมีหลายเงื่อนไขเขาต้องอนุโมทนาในส่วนกุศลนั้นที่เราอุทิศหนึ่งเราอุทิศให้ ถวายของที่ ถูกต้องแก่สมณะ เขาอนุโมทนากุศลนั้นถึงจะเกิด จากเขาไม่มีอาหารกินเป็นเปรตอย่างนี้อดอยาก เขาอนุโมทนา ก็เปลี่ยนเปลี่ยนอัตภาพ กลายมาเป็นอาหารอันเป็นทิพย์ เขาไม่มีเสื้อผ้าใส่ เขามาบอกเรา เราก็เอาจีวรเอาสบงเอาอังสะ ที่เป็นเกี่ยวกับจีวร โมเมนเอาเสื่อมากระแลงโมเมนเอาสิน พระใส่บัวใดเอาไปให้ไม่ออกคืน ไม่ออกบางที ยังไม่ถึงกุฏิ ย่างตามแล้วผู้ขาขอ ผู้ขาขอบูชาผู้ขาขอบูชาหน่อยพระบ่ท่านหอดได้หอดกุฏิขอบูชาต่อเห็นผ้าสินผ้าไหมงามๆอยู่บ้านเนาะ อย่างนี้เป็นต้น เราก็ถวายอุทิศไปเขาก็ได้จะผ้าอันเป็นทิพย์ถ้าเขาอนุโมทนา มันมีหลายเงื่อนไข ถ้าอยากให้เขามีที่อยู่อาศัยก็สร้างกุฏิวิหาร อุทิศแก่สงฆ์ก็เปลี่ยนเป็นวิมาน อย่างนี้เป็นต้น อยากให้เขามียานอันเป็นทิพย์ก็ถวายรองเท้าถวายร่มพวกนี้ ก็ หรือถวายรถก็ได้ นะรถยนต์ก็เป็นยานก็ไปเป็นยานอันเป็นทิพย์ให้แก่ ญาติของเราผู้ที่ล่วงลับไปเขาจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้น นี่คือ มันก็ต้องประกอบไปด้วย หลายๆอย่างรวมกันและที่สำคัญ ส่วนที่เป็นส่วนที่อุทิศคือหน้าที่ของเรา ส่วนที่เขาจะอนุโมทนาเป็นหน้าที่ของเขาถ้าเขาได้ยินข่าวถ้าเขารู้ข่าว เขาอนุโมทนาด้วยจิตที่เป็นกุศลเขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนอัตภาพเปลี่ยนภพภูมิเลยไปก็มีจากไม่มีอาหารกินก็มีอาหารกินไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีที่อยู่อาศัย ก็มีที่อยู่อาศัย ไม่ต้องลำบาก และที่สำคัญการที่เขาจะอนุโมทนานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ไปเป็นเปรตมันก็ต้องลำบากอดอดอยากอยากหิวโหยโหยจิตมันเป็นอกุศลอยู่ประจำ ไปตกนรกอย่างเนี้ย ไฟนรกไหม้อยู่เป็นประจำ จะมาจิตที่เกิดกุศลนั้นได้ยาก นะได้ยากแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปคิด แต่มันก็มีบางทีบางภพภูมิที่กรรมมันหยุด เขาอาจจะเหมาะ พอดีตรงกันพอดี ตรงกันพอดีเขาก็อนุโมทนาเขาเรียกว่าปัตตานุโมทนามัยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา ปัตติทานามัยคือส่วนของเราคือส่วนที่เราให้ ส่วนที่เราให้ไปเป็น ปัต ปัตตามัย ปัตตา ปฏิทานามัยคือส่วนที่เราให้ ปัตตานุโมทนามัยคือส่วนที่ ญาติของเราผู้ที่รู้ข่าวเขาจะอนุโมทนา แล้วการที่เราทำบุญนั้น ให้ทานอย่างนี้เป็นต้นเราจะอุทิศเลย ในระหว่างนั้นหรือว่า เรารอพระยถา ที่จริง เราให้ตอนไหนก็อุทิศตอนนั้นเลย เปล่งวาจาหรือว่าคิดในใจ ทั้ง เปล่งวาจาแหละดี บาง บางภพภูมิ อมนุษย์บางจำพวกท่านไม่มีญาณที่จะไปรู้ใจคน ท่านอาจจะได้ยินเสียงที่เราเปล่งมา บางจำพวกก็ มีบุญที่แตกต่างกันไปเราก็เปล่งวาจาออกมาด้วยใจที่เป็นกุศลนั่นแหละดีที่สุด จิตที่เป็นกุศลระหว่างให้ตอนไหนเราก็ แผ่ส่วนบุญอุทิศไป อุทิศให้ญาติอุทิศให้พี่ให้น้องให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอุทิศไป เนี่ยตอนนั้นแหละ ตอนที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็เปล่งวาจา ไม่ต้องพูดดังก็ได้พูดเบาๆหรือว่าอยู่คนเดียวก็จะพูดดังๆก็ได้อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่า สายทรัพย์ที่หามาได้ทำพลี พีทั้งห้า สายทรัพย์ที่หามาได้โดยชอบธรรมบำเพ็ญทักษิณาทาน ที่มีผลเลิศ เกื้อกูลแก่สวรรค์ วิบากเป็นสุขไว้ในสมณพราหมณ์ผู้เว้นจากความประมาทมัวเมา ผู้ที่ตั้งอยู่ในขันติความอดทนผู้ที่ตั้งอยู่ในโสรจะความเสงี่ยมเป็นผู้ผู้ที่ฝึกฝนตน สงบระงับกิเลส ในห้าข้อนี้ก็ตัดให้ สายทรัพย์ที่หามาได้ทั้งหมดทั้งมวล ที่สำคัญก็คือการ ให้ทานแก่ผู้มีศีลผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเพื่อหมดกิเลสเป็นทักขิไณยบุคคลเป็นบุคคลที่ควรให้ ผู้มีศีล ผู้ให้ที่ให้แก่ผู้มีศีลย่อมมีผลมาก ทำให้เราไปเกิดในสวรรค์ได้รับความสุขอันเป็นทิพย์ นอกจากนั้นผู้ถวายยังอาจจะบรรลุคุณวิเศษ เพราะว่าธรรมที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบเหล่านั้นท่านก็ได้ยกมาแสดงให้ฟังอีกด้วย ผู้ที่มีปัญญาเขาจะไม่เสียดายทรัพย์ที่ หมดเปลืองไปเพราะสิ่งเหล่านี้ เพราะท่านได้ใช้ทรัพย์นั้นถูกทางแล้วให้เกิดประโยชน์ ก็คือการทำบุญอุทิศ ให้กับผู้ที่มีศีลผู้ที่ ได้รับทักษิณาทาน ทีนี้การวางจิตในการให้เราก็ต้อง วางจิตในการให้ให้ถูกต้องเหมาะสมทั้งสามการ ในการที่จะให้ก็เรียกว่าบุพเจตนา เจตนาที่เกิดก่อน ที่เรานึกจะให้เนี่ย ให้มีเจตนาตัวนี้แล้วก็ตะเตรียมสิ่งของ มุญจเจตนาเจตนาที่ขณะกำลังให้ แล้วก็อปรเจตนาเจตนาที่เกิดหลังจาก ได้ให้เรียบร้อยเราก็เกิดความปิติยินดีไม่เสียดายของ ไม่เสียดายสิ่งที่เรา นั้นได้ถวาย ทานแก่ พระสงฆ์องค์เจ้า เมื่อเรา มีจิตประกอบไปด้วย เจตนาที่ดีเจตนาที่เป็นกุศล ทั้งสามการก่อนให้ระหว่างให้ ทำจิตดีๆแล้วก็หลังจากให้เนี่ยเจตนาทั้งสามการนั้นจะส่งผลให้ เรานั้น ได้บุญใหญ่ ได้บุญใหญ่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกเพราะจิตที่เกิดจากกุศลจิต จิตที่เกิดจากปราโมทย์ปีติยินดีระลึกมนสิการ ในการให้ของตนเองก็เกิดความปราโมทย์ปีติเกิดความสงบเกิดความสุขเหล่านี้เขาเรียกว่าทาน ทานที่เป็นกุศลทานที่ให้ผลอันหาประมาณไม่ได้ บางคน บางคนส่วนมากก็จะ มีแค่เจตนา ที่แรกแล้วก็ตอนให้ เจตนาทีหลังเราอาจจะไม่ปิติยินดีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเจตนาทั้งสามประการเราก็ควรที่จะ ปรับปรุง หรือว่าเขาเรียกว่า ในการคิดในการคิดที่ฉลาด ในการมนสิการในการ ปรับปรุงบำรุงตกแต่งจิต ให้กุศลจิตมันเกิดขึ้นให้เกิดปราโมทย์ให้เกิดปิตินั่นแหละ เพราะฉะนั้นใน นัยยะ แห่งการให้ ในแห่งในแห่งการให้ ในแห่งพระวินัย ก็อีกอย่างหนึ่งในในในการให้ทาน ในพระสูตรก็อีกอย่างหนึ่งในพระอภิธรรมก็อีกอย่างหนึ่ง ในแห่งวินัย ในยะแห่งการให้ในวินัยก็คือการให้ จีวร อาหารบิณฑบาตเสนาสนะ แล้วก็คีลานเภสัชก็คือยารักษาโรค อันนี้ในแห่งพระวินัย ในแห่งพระสูตรก็คือการ ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่อยู่ที่อาศัย และประทีปโคมไฟ อันนี้เป็นในแห่งการให้ของ พระสูตรมีอยู่สิบอย่าง และที่สำคัญในแห่งพระอภิธรรม หรือว่าปรมัตถ์ หรือว่าธรรมขั้นสูง หรือว่าเป็นการพัฒนาจิตขั้นสูงเลย ในแห่งพระอภิธรรมก็มีอยู่หกก็คือการให้สีเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ อย่างเช่น ในแห่งอภิธรรมเนี่ย มันก็ต้องมนสิการมันยากนิดนึง สมมติว่า เราให้หนังสือธรรมะ หนังสือธรรมะ ของหลวงพระครูวินัยทรเอี่ยม สมมติว่าเราเป็นผู้ให้เล่มสีส้มๆเราจะมนสิการอย่างไรให้เกิดอลังการะ คือให้เกิดอลังการ ถ้าเรามนสิการเป็น เราไปเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เราเกิดมา เราจะมีเครื่องประดับ มีของเล่นอลังการ ทุกสิ่งทุกอย่างอลังการไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติที่อยู่เข้าของเงินทอง เขาเรียกว่าอลังการะ แล้วก็ร่างกายสมบูรณ์ อย่างพระพุทธเจ้าของเรา พระเจ้าก็มนสิการ ก่อนการให้ ด้วยเหตุหกประการเนี่ย ด้วยในของพระอภิธรรมพระองค์จึงเกิดมาได้ มหาปุริสลักษณะสามสิบสองอนุพยัญชนะแปดสิบ คือมีร่างกายที่สมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้ว เห็นแล้วเลื่อมใส เห็นแล้วราคะไม่เกิดแต่ว่า เกิดความเลื่อมใสอยากจะบูชาเกิดความเอ็นดูในองค์ท่าน เขาเกิดจากการที่ มนสิการเหล่านี้อย่างเช่นเราให้ หนังสือ สีส้มๆนะที่เราสวด เขาให้มนสิการอย่างนี้ สี สีของหนังสือ เราถือว่าเราให้สี สีของหนังสือเนี่ยสีส้ม สีงามมีสีที่งาม เราได้ให้สีที่งามได้กลิ่น หนังสือมีกลิ่นไหม กลิ่น ดีๆที่ถูกต้อง ถูกต้องจมูกของเรา สี เสียง หนังสือมีเสียงไหม หนังสือมันก็มีเสียง มีเสียงในการที่เราใช้สวดก็เรียกว่าเสียงสีเสียงกลิ่นรส หนังสือมีรสไหม เอาเอาลิ้นแตะดู มีรสไหม อ่าอันนี้ใช่รสแห่งพระธรรม หนังสือที่ถวายนี้เป็นให้รสแห่งพระธรรม ให้สัมผัส ให้สัมผัสก็คือการ ได้เราได้เข้าสู่การสัมผัส แห่งธรรมะ ได้ทำอารมณ์ได้เกิดอารมณ์ทางจิตใจ ที่เป็นกุศล อันนี้เขาเรียกว่า เอา สีเป็นประธานและก็เอา เสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆเป็นบริวาร น้อมถวายหนังสือเหล่านั้นตามนัยยะของอภิธรรม บุคคลที่วางจิตอย่างนี้เกิดในที่ใดๆจะ อลังการะ